Color vibrancy ล็อกเฉด
ล็อก
และคือท่า
ล็อกมากเลยค่ะกับท่า
แล้วยังไงต่อละบีบีพี่ค้างอยู่นะเนี่ย ล็อกไปไหน ล็อกเฉด
ไม่
เออ
fade ไม่ fail
เลิศเก
สร้างตำนานใหิม่
นสตำนานเวอร์ ซึ่งใน อี พี นี้นะครับ เริ่มต้นด้วย Master Class จาก TRESemmé นะครับ กับโจทย์ Go See Casting นะครับ ผู้เข้าประกวดแต่ละคนเนี่ยก็จะได้จำลองเหตุการณ์ว่าได้ไปทำการ casting กับ TRESemmé นะครับ จะมีการถ่ายแบบ photoshoot แล้วก็ถ่ายแฟชั่นวิดีโอนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าหลายๆคนโดดเด่นมากโดยเฉพาะไฮดี้แล้วก็เกลนะครับ ผมสวย posture ดีมากแล้วก็คือจึ้ง คือไฮดี้เนี่ยนะบอกเลยว่าคือปังอ่ะคือทำอะไรแบบนิดนึงก็คือดูดีไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็คนที่ได้มีมไปเต็มๆในวันนี้นั่นก็คือ บี บี กับ TRESemmé ล็อกเฉดไม่ fake ไม่ fail <laughs> ก็คือ over pose สุดๆ ติชามาก และผู้ที่ชนะใน Master Class นะครับ ก็เป็นไฮดี้จากทีมมาเรียครับ
TRESemmé Color vibrancy ล็อกเฉดล็อกเฉดไม่ fade ไม่ fail
สร้างตำนานใหม่ เลิศ
TRESemmé Color vibrancy ล็อกเฉดไม่ fade ไม่ fail.